สืบสายธารด้วยใจภักดิ์ พระจักรี
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีนะคะรายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่าสำนักงานกปร.กับสถานีวิทยุจสร้อยนะคะรายการนี้พบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันพฤหัสหลังบ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะวันนี้เรียนสุเมธาพิชัยรัตน์เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ฟังไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะคะไปไกลถึงอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะจังหวัดมุกดาหารนี้ต้องถือว่าเป็นจังหวัดที่37ของประเทศไทยนะคะเป็นจังหวัดเล็กๆแต่ว่าก็เป็นจังหวัดที่อยู่ริมแม่น้ำโขงแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของภาคอีสานด้วยนะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ยค่ะที่บ้านดงหลวงเนี่ยต้องถือว่าเป็นอำเภอที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเลยแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีความลำบากแล้วก็แห้งแล้งมากๆเลยนะคะแล้วก็ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2546 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลลงเยี่ยมราษฎร บ้านโคกยาวณโรงเรียนบ้านโพนไฮ ตำบลหนองแคนอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร และนับจากวันนั้นนะคะก็ได้พลิกฟื้นความเป็นอยู่ให้กับชาวบ้านบ้านดงหลวงอย่างมากมายเลยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเราจะไปเรียนสนทนากับคุณบำเหน็จพันโกดนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะอยากให้คุณบำเหน็จเล่าแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะว่าเป็นใครแล้วก็มีบทบาทหน้าที่อย่างไรค่ะ
สวัสดีครับผมนายบำเหน็จพันโกด อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่7บ้านโคกยาวหมู่7ตำบลหนองแคนครับคืออยากจะเล่าเรื่องต่างๆที่ก่อนท่านจะเสด็จนะครับ ก่อนจะเสด็จมานี่นะเมื่อก่อนนะหมู่บ้านนี้นั่นเป็นหมู่บ้านที่ยากจนที่สุดนะครับ เพราะว่าถนนหนทางไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรก็ไม่มีขาดน้ำอุปโภคบริโภคอย่างแรงนะ
ค่ะ
ต้นข้าวตายแบบว่าตาย ช่วงเดือนกันยาพฤศจิกานี่แหละ
อืม
เพราะว่าชาวบ้านนี้อดอยากปากแห้ง
ค่ะ
พระองค์ท่านมองเห็นความสำคัญตรงนี้ จึงได้พระราชทานอ่างเก็บน้ำในโครงการพระราชดำรินี้ให้กับพี่น้องชาวบ้านโคกยาว คือเป็นบุญเยอะของชาวบ้านโคกยาวที่ได้รับ
ค่ะ
มหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่าน
อืม
ฉะนั้นแล้วเมื่อก่อนนี้ผมจะเล่ารายละเอียดว่า แม้แต่ ถนนหนทางเข้าหมู่บ้านก็ไม่มี
อืม
ตอนนั้นนะ
แล้วเดินทางกันยังไงอะคะ
คือมันจะเป็นทางเกวียนนะเมื่อก่อนนะครับ
อ๋อ
เวลาเจ็บไข้ไม่สบายนี่ก็หามกันเหมือนกับเรานอนในเปลเนี่ย
ค่ะ
ไม้คานอันเดียวหามไปโรงพยาบาลข้ามห้วยข้ามหนองไป
อ๋อ ต้องเดินเท้าต้องเดินเท้าแล้วก็หามกันไปค่ะ
ลำบากอย่างแรงเลยนะ ครับ ครับ
โอ้ใช้เวลานานไหมคะ
ครับ กว่าจะถึงอำเภอดงหลวงก็เพราะว่าระยะทางก็10 กว่ากิโลครับ
โอ้โฮ ค่ะ
คนไม่อายุยืนก็ตายก่อนนะครับพูดง่าย
อ้อค่ะ
ความลำบากของชาวบ้านนั้นเหลือจะทนนะ คือฉะนั้นแล้วคือ
อืม
ช่วงนั้นน่ะคือทางหน่วยงานต่างๆก็เลยเสนอว่าบ้านโคกยาวเป็นหมู่บ้าน ที่กันดารที่ยากจนที่สุดของตำบลหนองแคนจังหวัดมุกดาหารนี่ครับ
อืม
ก็เลยลงความเห็นว่า เอาโครงการนี้เสนอพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ท่านจะเสด็จเข้ามาตำบลหนองแคนนี่แหละ
ค่ะ
ก็เลยมี คำ สั่งจากทางจังหวัดว่าให้เพราะว่ามาว่า ทางสำนักพระราชวังมี แจ้งมาแล้วว่า พระบรมราชินีนาถเนี่ยจะเข้าเยี่ยมราษฎรหมู่บ้านโคกยาว
อืม
อันนี้คือ ที่สุด คือความดีใจของชาวบ้านนะ
ค่ะ
คือมันอัดอั้นตันใจนะครับ
ค่ะ
ผมพูดนี้ผมยังอัดอั้นตันใจตอนนั้นอยู่
อืม
ผมเห็นแล้วว่า เมื่อก่อนนี่ทุกอย่างลำบาก คือชาวบ้านเนี่ย ขนาดเดือน 6เดือนพฤศจิกามิถุนายนนี้ไปขอข้าวกินแล้วเมื่อก่อนครับ
อืม
ทุกหลังคาเรือนนะ
ไม่มีข้าวกิน
ครับ ต้องหาของป่าไปแลกไปขอไป ขอ แลกเปลี่ยนเขามากิน
อืมแล้วช่วง
คิดดูท่านคิดดูว่า
ค่ะ
ระหว่างช่วงนั้นกับช่วงนี้น่ะผิดกัน เหมือนกับ พลิก แผ่นดิน มาเลย
โอ้โฮคือยิ่ง
ตอนนี้น่ะคือทุกอย่างดีไปหมด
ช่วงนั้นเนี่ย ค่ะคุณบำเหน็จช่วงนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยต้องรับผิดชอบลูกบ้านทั้งหมดตอนนั้นแบบอัดอั้นตันใจมากใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ ตอนนั้นเราคิดยังไงว่าเราจะช่วยชาวบ้านได้ยังไงบ้างตอนนั้น
คือมันช่วงนั้นนะผมก็ คิดอย่างเดียวคือเข้าประชุมนี่คือสภาตำบลตอนนั้นเป็นสภาตำบลก็เสนอ แล้วขนาดโครงการใหญ่ กำนันผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านอื่นเขายังเอ้าผู้ใหญ่บ้านเล็กๆนี่คนไม่เสนอโครงการใหญ่ๆอย่างนี้มันเป็นไปได้ไหม
อืม
เขายัง ต่อว่าผมเลยแต่ว่าผมก็ สู้เอาแบบว่าใหญ่ก็เสนอไว้ เผื่อมีโอกาสก็เป็นบุญญาธิการของ
อืม
บ้านโคกยาวที่ได้อยู่ใต้ร่มโพธิสมภารของพระองค์ท่าน
ค่ะ
จึงได้มาทุกวันนี้ครับ
อืมค่ะจากวันนั้นที่เมื่อสักครู่ผู้ใหญ่คุณบำเหน็จบอกว่าแบบว่าพลิกเลยใช่ไหมคะพลิกฟื้นเลยเป็นยังไงบ้าง
พลิกครับ ครับ คือเศรษฐกิจทุกอย่าง เมื่อก่อนนี่ปลูกอะไรก็ขายไม่ได้เพราะว่าไม่มีถนนหนทาง
อืม
น้ำไฟน้ำก็ไม่มี คุณง่ายต้องไปกินน้ำห้วยนะเมื่อก่อน
โอ้โฮ
ต้องกินน้ำลำห้วยแคน
ค่ะ
หลังจากหมด ที่เรากองน้ำไว้น้ำฟ้าน้ำฝนเนี่ยหมดก็ต้องลงไปตักน้ำลำห้วยแคนมาต้มกินนะ
อืม
ถึงขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอท่านเข้ามาพระราชทานมีโครงการพระราชดำริท่าน สร้างขึ้นมาแล้วนี่ ทุกคนในที่นี้นะเมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านกระต๊อบเล็กๆคือทำไมถึงไม่มีบ้านหลังใหญ่หลังโต คือได้เงินมาแล้ว ก็ถนอมรอมริบไว้ซื้อข้าวกิน
อืม
ไม่มีโอกาสที่จะสร้างบ้านสร้างเรือนอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้นั่น คือข้าวอุดมสมบูรณ์ถนนหนทางไฟฟ้าเข้าทุกหมู่เข้าได้ทุกหมู่บ้านแล้วได้ทุกหลังคาเรือนแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
คือทุกอย่างมันดีขึ้นทุกอย่าง เพราะว่า เศรษฐกิจก็ดีขึ้น ปลูกข้าวปลูกอะไรก็ดีขึ้น ปลูกมันก็ได้ขาย
อืม
ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเหมือนกับฟ้ากับดินเลยแหละครับ
ค่ะ
นั่นแหละคือความภูมิใจของพี่น้องชาวบ้านโคกยาว ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของท่าน
ค่ะ
ที่มาโปรดชาวบ้านโคกยาวนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงนะมันอัดอั้นตันใจผมพูดดีนี้ก็ยังอัดอั้นตันใจ อยู่นะครับ
อืม
เมื่อก่อนก็อย่างนี้แหละ
ค่ะ
ผมตอนแรกๆที่เข้ารับเสด็จท่านพระองค์ท่านนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะพลิกจนกลายมาเป็นปัจจุบันนี้คะ
คือมันก็ไม่นานนะ คือหนึ่งข้าวกินอุดมสมบูรณ์คนก็มีแรงทำงาน
อืม
ถนนหนทางเข้าไฟฟ้าเข้า ทุกอย่างมันพร้อม ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ก็เลยมีอยู่มีกิน คือได้10 บาท20 บาทก็เหลือในกระเป๋า
อืม
มันเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ
คือทุกอย่างมันดีไปหมด
ค่ะ
ครับ
ก็คือหลังจาก อ่างเก็บน้ำห้วยแคนเนี่ย เสร็จ ใช่ไหมคะทุกคนก็มีน้ำใช้ปลูกข้าวก็อุดมสมบูรณ์
ครับ
ขายข้าวได้ก็มีรายได้มีข้าวกินตลอดไม่ขาดแคลนนอกจากนั้นแล้วอ่างเก็บน้ำนี้ยังช่วยอะไรชาวบ้านได้เพิ่มเติมอีกบ้างคะ
ครับ ไม่ขาดแคลนครับ อ่างเก็บน้ำนี่คือช่วยไม่ใช่ว่าเนี่ยนะคือปลูกผักสวนครัวพวกปลูกผักคือปลูก เรื่องเกษตรกรเรื่อง นี่เขาปลูกผักปลูกอะไรได้ส่งขายตลาด
อืม
มันเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
คือหน้าแล้งเราก็ปลูกทุกอย่างข้าวโพดพวกนี้ คือไม่ได้ซื้อพูดง่าย ก็เลยมี หาตังที่หามาก็เหลือ
ค่ะ
คือพอได้จับจ่ายคือ ผมจะเล่ารายละเอียดว่า ตั้งแต่ปีแรกที่อ่างเก็บน้ำปล่อยน้ำลงมาใช้นะครับ
ค่ะ
คือปีนั้นแหละ พอ สิ้นปีมานี่ทุกคนมีข้าวกินทุกคน เหลือกิน
อืม
เริ่มจากปีแรกเลย
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะคุณบำเหน็จคุยกับลูกบ้านลูกบ้านแต่ละคนเนี้ยเขาสะท้อนความคิดเห็นยังไงบ้าง
คุยกับชาวบ้านนะผมตอนนั้นนะเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เป็น อะไรนะเขาบอกว่า ไม่นึกไม่ฝันนะครับ ว่าจะมีวันนี้
อืม
ต่างคนต่างก็ อัดอั้นตันใจบางทีผมถามนะบางคนนั้นจะอื่นนะ เมื่อก่อนนี่คือมองเห็นความหลังคือเมื่อก่อนนะ หาบกระบุงตะกร้าไปหาขอข้าวมากิน และสภาพมาพอตกมาปล่อยน้ำลงมาเนี่ยปีใหม่มานี้ ข้าวนาอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์เนี่ยผมถามว่าย้อนถามว่าเป็นยังไงพี่น้อง
อืม
เรามีอะไรแล้วมันมียังขาดอะไรอีกน้ำก็มีแล้ว คือเขาบอกว่า คือจะพูดยังไงนะคือเมื่อก่อนนี้ ขนาดได้ของดีๆว่าจะได้กิน ก็ต้องให้คนอื่นกินเพราะว่าเราไม่มีข้าวกิน
อืม
เพราะว่าเขาก็เลยว่า เราเกิด มาเป็นประชาชนของพระองค์ท่านได้รับความ เมตตาจากพระองค์ท่านนี่ คือความอัดอั้นตันใจของเขาเนี่ยคือบอกไม่ถูกเลยว่า คือ หลายคนก็บอกว่าไม่ถูกบอกไม่ถูกว่าจะพูดยังไงดี
อืม
เพราะว่า
ค่ะคือฟังดูแล้วก็รู้เลยว่าทุกคนมีความคิดแบบที่คุณบำเหน็จคิดคืออัดอั้นตันใจสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจนพูดไม่ออกอะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับครับ
นะคะ
อย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะปัจจุบันนี้ลูกๆหลานๆในหมู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะ ได้มีการถ่ายทอดเรื่องราวให้เด็กๆเยาวชนได้รับรู้เรื่องราวตรงนี้ไหมคะ
ครับผมก็จดบันทึกเป็นประวัติการไว้นะครับ
อืม
นั่นแหละตั้งแต่หมู่บ้านยังไม่ถือได้มาตั้งถูกต้องตามกฎหมายผมบันทึกมาไว้หมดจนกว่าแล้วก็ มาได้อ่างเก็บน้ำอะไรทุกอย่างผมเนี่ยบันทึกในสมุดกายผมไว้คือต้นตอว่ามาจากไหนยังไงยังไงแต่ว่าทุกวันนี้นะคือ ประชากรในหมู่บ้านนะ คือไม่ค่อยได้ออกไปทำงานที่อื่น
อืม
เพราะว่าทำงานอยู่ที่บ้านก็มีกินมีใช้
ค่ะ
ปลูกพอปลูกมันปลูก พวกนี้อ้อยพวกนี้ก็ คือมันอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง
อืม ค่ะ
คืออีกอย่างหนึ่ง อ่างนี้คือใช้เฉพาะบ้านโคกยาวหมู่บ้านเดียวคือเพียงพอกับความต้องการของประชากรในหมู่บ้าน
ค่ะ
อันนี้คือน้ำเป็นน้ำพระทัยของพ่อ แม่ ของเราที่ให้ประทานให้ ประชาชนในหมู่บ้าน ได้รับการอยู่ดีกินดี พี่น้อง ที่อยู่ แต่ผมตำบลใดก็เหมือนกัน ความดีของเราเนี่ยคือ อยู่ใต้ ร่มโพธิสมภารของพระองค์ท่าน ก็ให้รำลึกเสมอว่า เราเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือจากพระองค์ท่านอย่างแน่นอน
อืม
คือไม่ต้อง คือที่ไหนก็ตามแต่อย่าเพิ่งน้อยใจเหมือนอย่างคุกยาวก็ อดทนรอมานาน ตั้งแต่ พ่อตาผมเนี่ย เกิด 2464 หาบไปกระมุงตะกร้าขึ้นมากับพ่อกับแม่ จนถึง 2546 ท่านองค์ท่านได้เสด็จเข้ามา ระยะเวลานี้คงว่านานอยู่ แต่ว่าก็ดีนะ ดีใจแทนพี่น้องประชากรในหมู่บ้านของเราว่า
ค่ะ
เราได้ รับความช่วยเหลือจากพระองค์ท่านแล้ว
อืม
ความดีความงามนี้ก็ ขอ ส่งปัญหาดีจาก พี่น้องชาวบ้านโคกยาวทุกท่าน ขอพระองค์ท่านจงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณบำเหน็จค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะคุณบำเหน็จค่ะ
ครับ
และลองไปฟังกับ ความเห็นจากอีกท่านหนึ่งนะคะคุณนิวศรีดานะคะ สวัสดีค่ะคุณนิว
ฮัลโหลครับฮัลโหล
ค่ะคุณนิวสวัสดีค่ะ
ครับผมนายนิวศรีดานะครับปัจจุบันนายนิวศรีดาปัจจุบันเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกยาวนะครับ
ค่ะ
จะขอรายงานเรื่องการใช้น้ำนะครับเกี่ยวแก่กับการเป็นการบริหารจัดการนะครับ
ค่ะ
ก็คือ จากการบริหารเป็นกลุ่มนะครับเป็นสาย
อืม
ตอนนี้มันมีอยู่3สายครับ
สามสายค่ะสายอะไรบ้างค่ะ
มันมีอยู่2ตอนนะครับ
ค่ะ
คือสายล่างนี่มันจะมีสามทางนะครับสามทางที่จะแยก น้ำ
อืม
สายบนนึงจะต่อลงมาจากอ่างโดยตรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สายล่างมันจะมีอาคารอีกทดน้ำอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็เลยแบ่งโซน การใช้น้ำ
อืม ค่ะแต่ละโซนนี่คลุมพื้นที่เท่าไหร่แล้วทำเกษตรอะไรคะทำอะไรบ้าง
ช่วงที่จะ ส่วนมากก็ทำนานะครับ
ค่ะ
ทำนานะครับ พื้นที่การที่จะใช้น้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยแคนมันก็700กว่าไร่นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้
อืม
ก็เลยแบ่งกันเป็นโซนก็มีผู้คุมถ้าจะดำหรือว่าจะดำนาทำนาแต่ละปีนี่ก็แบ่งกัน ปิดสายนี้ให้สายนี้เอาก่อน
อืม
สายที่หนึ่งเอาก่อนสายที่สอง พอสายที่หนึ่ง ทำเสร็จ ได้สัก 2-3 วันก็มาสายที่สองนะครับ การบริหารจัดการนะครับ
อืม
คือเราจะไม่ได้เปิดพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
เรื่องของบริหารการจัดการนะครับคือ ส่วนมาก จะให้คณะกรรมการ เป็นผู้ดูแลนะครับ ผมก็ในส่วนหนึ่งก็เป็นสมาชิกผู้ใช้น้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยแคนนะครับ
อืม
ก็มีกรรมการอยู่ 14-15 ท่านนะครับผู้บริหาร ก็มีนะครับคือประธานรองประธานนี่และยิ่งอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ แบ่งกันเป็นโซนที่ เหมือนกับผมพูดนั่นแหละ
อืม ค่ะ
เป็นยังไงน้ำมันก็ต้องแบ่งกันใช้อยู่แล้วล่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่แบ่งกันอย่างนี้มันก็อาจจะไม่พอเพราะว่า ปัจจุบันนี้ไม่ได้ค่อยจะเปิดลงมาจากอ่างเก็บน้ำนะครับเพราะว่าใช้น้ำห้วย ฝนตกมามันก็ไหล
อืม
สายใต้นี่ สายตัวใต้นี่ครับ
ค่ะ
ก็เลย ส่วนสายบน ก็ออกจาก อ่างเก็บน้ำไว้อ่างโดยตรงนะครับแต่มันมีอยู่สองโซนนะครับ
ค่ะ
ก็เลย ใช้ ส่วนมากหน้าฝนนี่ จะไม่ได้เปิดลงมา ใช้ส่วนสายล่างไม่ได้เปิด
อืม
หน้าฝน
ค่ะ
ถ้าจะเปิดก็เปิดเป็นหน้าแล้งนะครับ
ใช้น้ำฝนธรรมชาติแทนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ช่วงหน้าฝนแต่ถ้าหน้าแล้งเนี่ย
ช่วงหน้าฝน
ต้องมาเปิดคราวนี้เวลาเปิดก็คือต้องมาพูดคุยกันประชุมร่วมกันทั้งสามสาย
ครับ ครับ
ค่ะ
ต้องเรียกสมาชิกคุยกันว่าเราจะเปิดช่วงไหนช่วงไหนใครจะปลูกอะไรบ้าง ในหน้าแล้งพืชหน้าแล้งใครจะปลูกอะไรก็
อืม อืม
คุยกันก็ปลูกไป
อืม
นะครับ
ค่ะ ค่ะทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำใช่ไหมคะว่ามีเท่าไหร่
ครับ อันนี้มันมีส่วนของกรมชลประทานของห้วยชะโนดนี่ของอำเภอหนองหลวงมันมีผู้มาดูแลอยู่ครับ
อืม
มีผู้มาดูแลมาแนะนำการใช้น้ำอยู่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยปริมาณน้ำในอ่างก็ไม่เท่ากันบางปี อุดมสมบูรณ์หน่อยฝนเยอะหน่อยน้ำในอ่างมากก็อาจจะใช้กันได้อย่างสบายหน่อยแต่ถ้าเผื่อปีที่น้ำน้อยเนี่ยทำยังไงคะมีปัญหาหรือเปล่า
ตั้งแต่ได้อ่างมานี่มันก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับเรื่องน้ำเพราะว่า
อืม อืม
น้ำก็บรรจุได้2 ล้าน กว่าลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
แต่พอใช้อยู่ นะครับเพราะว่าการที่ใช้เราก็ต้องคุยกันว่าจะใช้ยังไงจะให้มันพอการบริหารยังไง มันก็คุยกันอยู่ในกับสมาชิกกับกรรมการนะครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะ ผู้ใหญ่นิวอยากจะให้เปรียบนิดหนึ่งว่าอ่างเก็บน้ำห้วยแคนเนี่ย ถือว่าได้ช่วยเหลือชาวบ้านมากๆเลยถ้าจะเปรียบเนี่ย จะเปรียบให้เห็นภาพได้ยังไงคะว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ยช่วยชาวบ้านได้ยังไง
แต่ก่อนยังไม่ได้อ่างเก็บน้ำนี่ครับ หมู่บ้านผมรอน้ำฝนอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ บางครั้ง เดือนกรกฎาสิงหาก็ยังไม่ได้ทำเลย แต่ละปี
อืม
แต่พอได้อ่างเก็บน้ำมาปีแรก ไม่รู้อะไรเป็นอะไรข้าวเลย งามทุกคนนะครับ
ข้าวงามเลยนะ
ข้าวงามได้ปุ๋ยได้อะไรใส่
ค่ะ อืม
ยิ่งขึ้น
ค่ะ
ดีนะครับ
ค่ะ
อันเด็ก ก็ หน้าแล้ง ชาวบ้านก็ได้ปลูกผัก สวนครัวรั้วกินได้ นะครับ ประเภทผักก็ไม่ได้คอยซื้อกิน
อืม
ต้องปลูกพาช่วยกันปลูกกิน ก็ได้จากหน่วยงานอื่นมาสนับสนุนก็มีนะครับเรื่องผักสวนครัว เอามาให้ก็ปลูก ดีมากครับ ชาวบ้านได้ผลดีแต่ก่อนมันจะรอแต่น้ำฝนอย่างเดียวหน้าแล้งเนี่ยปลูกอะไรไม่ได้
อ่า ค่ะ
แต่ก็เหมือนกับ ประธานผู้ใช้น้ำพูดนั่นแหละ
อืม
หน้าแล้งแต่ก่อนลงไปขุดบ่ออยู่ลำห้วยเอาน้ำมาต้มกินคือท่านพูดนั่นแหละ
อืมค่ะ ค่ะปัจจุบันเนี่ยเราปลูกอะไรบ้างคะที่บ้านโคกยาวเนี่ยค่ะ
ปัจจุบันก็ ปลูกมันอ้อยนะครับ
ค่ะ
ข้าว
ข้าว
หน้านี่ก็หน้านี่ก็ปลูกข้าว
ค่ะ
หน้าแล้งก็ปลูกผักสวนครัวปลูกผักกาดผักบัวอะไร ที่กินได้นะครับปลูกทุกอย่างที่กินได้ชาวบ้านก็
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็ภูมิใจนะครับที่ได้อ่างเก็บน้ำมา
อืม
จุนเจือ
ค่ะ
ครอบครัว
ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็คือใช้เพื่อการเกษตรแล้วก็เพื่ออุปโภคบริโภค
ใช่ครับ
นะคะอยากจะบอกอะไรกับพระองค์ท่านบ้างคะ
ผมก็ภูมิใจนะครับที่พระองค์ท่านเสด็จมาก็ได้หลายๆอย่าง ที่เข้ามาในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ดีขึ้นลูกบ้านก็ดีขึ้นนะครับทุกอย่างทุกคนดีใจทั้งหมดนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนตอนนี้ก็คืออยู่อย่างมีความสุข ใช่ไหมคะมีกินมีใช
ใช่ครับอยู่ยังมี
้
ครับ
ค่ะ ได้ค่ะยังไงต้องขอบพระคุณมากค่ะผู้ใหญ่นิว
ครับผม
ขอบคุณคุณบำเหน็จด้วยนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ต้องขอบคุณคุณบำเหน็จพันโกดแล้วก็คุณนิวศรีดานะคะราษฎรที่ได้รับประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำห้วยแคนอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดมุกดาหารค่ะคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วสนใจอยากจะฟังย้อนหลังนะคะสำหรับรายการนี้ฟังได้ ผ่าน Facebook Fanpage JS100 หรือว่า YouTube JS100 Radio Official หรือว่าจะเข้าไปฟังผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.นะคะ www.rdpb.go.th ต้องบอกคุณผู้ฟังนิดนึงว่าถ้าเข้าไปในเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.เนี่ยค่ะเข้าไปแล้วอยากให้เลื่อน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 ลงไปล่างสุดเลยจะเจอจสร้อยนะคะก็ถ้าเจอแล้วก็คลิกเข้าไปฟังรายการย้อนหลังได้นะคะรายการนี้จะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำนะคะทุกวันพฤหัสหลังบ่ายโมงวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ